ราคาทองคำยังแรงไม่หยุด วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีอะไรที่นักลงทุนต้องรู้บ้าง เช้านี้ราคาทองคำสปอตทะลุขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่อีกครั้งที่ระดับ สี่พัน ดอลลาร์ ขณะที่ค่าเงินบาทยังคงอ่อนตัวอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ ส่งผลให้ราคาทองคำในประเทศพุ่งขึ้นแตะระดับ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือความเคลื่อนไหวที่หลายคนจับตามองอย่างใกล้ชิด Goldman Sachs ได้ประกาศเพิ่มประมาณการราคาทองคำปลายปี สองพันยี่สิบหก จากเดิมที่คาดไว้ที่ สี่พันสามร้อย ดอลลาร์ เป็น สี่พันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยชี้ว่าแรงขับเคลื่อนหลักมาจากการลงทุนระยะยาวผ่านกองทุน อี ที เอฟ ของฝั่งตะวันตก และการเข้าซื้อทองของธนาคารกลางทั่วโลกแตกต่างจากการเก็งกำไรระยะสั้นทั่วไปนอกจากนี้รายงานจากรอยเตอร์สยังระบุว่ากองทุน อี ที เอฟ กำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากนักลงทุนสถาบันที่เร่งทยอยเข้าซื้อทองคำด้วยความระวังว่าตลาดหุ้นอาจประเมินมูลค่าสูงเกินจริง ซึ่งทำให้ราคาทองคำปีนี้พุ่งสูงถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้า เจ็ดเก้า และนี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาดไปในความสำคัญของสถานการณ์นี้ สถานการณ์ทางการเมืองสหรัฐยังเป็นตัวแปรใหญ่ที่สร้างความกดดันต่อเศรษฐกิจในตอนนี้ เพราะหลังจากเข้าสู่วันที่ แปด ของการปิดหน่วยงานรัฐบาล ชัตดาวน์ประธานาธิบดีทรัมป์ยังคงเรียกร้องให้พรรคเดโมแครตยอมรับข้อเสนอด้านงบประมาณของรีพับลิกันก่อนถึงจะเริ่มเจรจาเรื่องเครดิตภาษีสุขภาพ พร้อมวิจารณ์ว่าการปิดรัฐบาลส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจและบริการประชาชนโดยตรงในส่วนของไทยวันนี้ต้องจับตาการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงิน กนงเวลา สิบสี่ นาฬิกาว่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจที่กำลังชะละ ตัวหลังเงินเฟ้อเริ่มติดลบและการบริโภคลดลงแต่ก็มีเสียงเตือนว่าการลดดอกเบี้ยเร็วเกินไปอาจส่งผลเสียต่อเสถียรภาพในระยะยาวนี่คือประเด็นที่นักลงทุนควรคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำตอนนี้หากวิเคราะห์ในกราฟรายชั่วโมงจะเห็นว่าราคายังเดินหน้าขึ้นต่อเนื่องในแนวโน้มขาขึ้น Uptrend โดยทำจุดสูงสุดใหม่ที่ระดับ สี่พัน ดอลลาร์ แต่หลังจากการปรับขึ้นแรงมีโอกาสที่ราคาจะย่อลงชั่วคราวเพื่อพักฐานโดยแนวรับสำคัญอยู่ที่เส้น เอ็ม ห้าสิบ ใกล้เคียงระดับ สามพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ หกหมื่นเก้าร้อย บาทนักลงทุนจึงควรรอจังหวะเข้าซื้อเมื่อราคาลดลงใกล้จุดนี้และค่อยหาจังหวะทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวขึ้นไปที่แนวต้านบริเวณ สี่พันห้าสิบ ดอลลาร์ หรือ หกหมื่นสองพัน บาท นี่คือโอกาสที่เหมาะสำหรับทั้งนักลงทุนมืออา หมะและมือเก่าในการรักษาผลตอบแทนอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วคุณคิดอย่างไรกับแนวโน้มราคาทองคำปีนี้ เป็นไปได้ไหมที่ราคาจะทะลุระดับสูงสุดใหม่อีกครั้ง หรือเป็นเพียงช่วงเวลาการเก็งกำไรระยะสั้น แสดงความคิดเห็นและร่วมถกเถียงกันในคอมเมนต์ได้เลย การลงทุนในทองคำที่เข้าใจลึกซึ้งจะช่วยให้คุณไม่พลาดโอกาสสำคัญในตลาดนี้แน่นอน ข่าวตัวเลขเศรษฐกิจ InterGOLD InterGOLD ลงทุนทองคำแท่งราคาทองวันนี้ทองคำแท่งทองคำแท่งราคา สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่ง คลิก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อินเตอร์โกลด์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช โอเพน ขีด แอคเคาท์ ขีด นิว สแลช